ฮัลโหล มาพบกันอีกครั้งกับ Aellymeen วู้ <laughs> ยังไม่ได้เล่นนานนะจ๊ะเนื่องจากไม่ได้เล่นมานค่ะคุณ ROV เล่นไปแล้วแล้วแบบ หัวยังร้อนแบบร้อนอย่างเงี้ย
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
ก็ เลย ด้วยความกากของเราอะเนาะกากแจ๋วอะ ก็เลย พอพักก่อน จะสาดเลือดในวันสงกรานต์ หัวมันร้อน ก็เลยโอเค เราควรพักก่อน ควรจะเป็นตัวไหนเราสามารถเล่นตัวไหนได้บ้าง ตัวนี้ปะตัวนี้ปะตัวนี้ปะ ฮะเน่ ฮะเน่ ฮะเน่เราเล่นได้หรือเปล่าฮะเราอ่ะเราควรจะเป็น ตัวนี้แหละ เชื่อพี่นะน้องๆ แล้ว <laughs> เราจะหายนะไปด้วยกัน <laughs> ว้าว โลโล โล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 เลิศ เอาดีปะ พูดถึง ROV แล้วอะ หนีจาก ROV ไปเล่นอะไรก็หัวร้อนสิ หลังจากได้หัวร้อนอย่างเมามันกันมาแล้วนะฮะ เล่นอะไรมันก็หัวร้อน หนีไม่รอดหนีไม่พ้นอะเอาจี เอาจี อู้เจอใคร วีรา อุ้ย แม่หลุดหรือเปล่า ทาร่า คือทาร่าคือ skill ใหม่มาอีกแล้วเหรอก็คือไม่ได้เล่นนานจนแบบไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อู้ E I E I E I เอาจริงสงกรานต์อะคือไม่ได้เล่นน้ำเล่นท่ากับมนุษย์มนาเขาหรอกเด้อ มันไม่มีใครเล่นจริงๆ3จังหวัดอะคุณอีฉันอะโทรไปถามทุกคนเลย <laughs> ที่รู้จักก็คือบอกว่าไม่มีที่ไหนเล่นน้ำเลย สงกรานต์มากี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้แตะน้ำเอาจริงๆร้อนตับจะแตกน้ำก็ไม่ได้เล่น มาสาดเลือดอยู่ใน OOV นี่โอ้ย เล่นก็ไม่เคยชนะด้วย ช่วยด้วย เล่นกลางสินะ เอานี้ก่อนละกันละ แล้วมันออกของยังไงนะแล้วเข้ามาเล่นอะเป็นคนเล่นใหม่ใช่ปะที่กลับมาเล่นใหม่อะ แล้วโง่ๆกากๆแล้วไม่เคยเล่นตัวเดิมซ้ำกันอีกนะ เอาโง่โง่ก็ต้องโง่ให้สุดอุ้ยทำไมมีอันนี้อ่ะ มันมีแจกให้ฟรีเลยเหรอว้าวโอ้เจ็บ เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว บระ พูดถึงคลิปที่แล้วว่าใช่ปะเราพูดถึงเรื่องเกมที่มันเป็นแบบ เกมที่ มหาลัยเขารวมตัวกันสร้างอะมหาลัยนึงมหาลัยอะไรสักอย่างพอกลับไปหาแล้วว่าคุณ มันหาไม่เจอ
I sense great evil.
มันน่าเล่นมากเลยมันสวยมากมันเป็นเกี่ยวกับ เกมในวรรณคดีเอ้ยนางวรรณคดีเรื่องในวรรณคดีอะไรสักอย่างวรรณคดีวรรณคดีอะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วอะคือแบบมันน่าเล่นมากอะประเด็น <laughs> แต่แบบ ต้องเป็นเกมคอมแน่ๆเลยอะเราไม่อยากเล่นเกมคอมอะ ไม่มีใครป่าเลยเหรออ้าว อ้าว อ้าวโว้วท่าละ <laughs> อ่ะแล้วใครป่า โว้วโว้วโว้ว โว้วโว้วโว้วไม่มีใครป่าเลยเหรอ
Embrace heaven, embrace victory.
ไม่ได้เอาสเปลป่าอ่ะเดี๋ยวไม่มีใครป่า เอาแล้วทำไมตอนเข้าอันนั้นมันถึงบอกมีป่าวะ แวนนายควรเป็นผู้เสียสละนะเพราะเราก็ไม่มีความสามารถ ไม่ใช่ตัวละครมาถึงเราอะ <laughs> โง่โง่
Heaven guides my hand.
อะ มาแบบโง่โง่เลย นายหรือเปล่าฮะโอ้โหจิตใจเขามันห้าวหาญ <laughs> อู้ข้างบนเขาทำอะไรกัน อย่าทำ
An ally has been defeated.
เรียบร้อย จะบอกว่าอย่าทำแวนฉันนะ ทาร่าเดี๋ยวนะ
I sense great evil.
มันจะมาอยู่เลนบนเลนกลางเหรอ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่นะ ไอสัตว์ <laughs> ไอสัตว์ นี่หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนแล้วนะอุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยตัวนี้แรงจัง วะอุ้ย
The light
You have been
never
the fuck
defeated.
the fuck what เชี่ย ทำไมตัวนี้คือตัวอะไรทำไมแรงจังวะ ตัวใหม่เหรอ ไม่รู้อะใหม่ตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้
guides my hand.
โคตรแรงแบบโอ้ my god
An enemy has been defeated.
กราบ กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม
An ally has been defeated.
ปล่อยกูมาเถอะนะ ว่าทำไมมันเป็นอันเนี้ยสับ
Double kill!
เขาเรียกอะไรมันซ้อนกันอะ
All shall be redeemed.
แบบแรงมากนะ แรงมากนะ
Enemy ultimate!
โอ้ยเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสองหรือเปล่า
Enemy double kill!
No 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 ดูดิมันซ้อนกันปะ หรือว่ามันเป็นตัวซ้อนโอ้ยเจ็บมันเจ็บนะไอ้เหี้ยเกินปุยมุย <laughs> ยังมีอารมณ์มาเล่นอีกยังจะมีอารมณ์มาเล่นอีกอุ้ยทำไมเลือดมันลดน้อยงั้นนะเลือดมันลดเยอะงั้นนะ
An ally has been defeated.
สารแน่เปิดอันติอีกนะกูอะไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เลยอะบอกเลยว่าโง่โง่เล่นโง่โง่ สวัสดีจ้าโง่โง่จ้าโง่โง่เองจ้าเด็กหญิงโง่เองจ้าช่วยด้วย จ้า
All shall be redeemed.
โง่เองจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีนี่ฉันโง่เอง เปลี่ยนชื่อนะ เป็นชื่อว่าสวัสดีโง่เอง อู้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 กลางจะแตกอุ้ยเชี่ยเชี่ยกระตุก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  โบไหมโบไหมเรียบร้อยไอ้สัส เรียบร้อย โว้วโว้วโว้ว
Ally has been defeated.
โว้ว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 เพื่อนตาย เพื่อนตายแล้วมีหรือกูจะรอด โอ้บน เอาละเกมแรก
Double kill.
ไม่น่าเลยไม่น่าเลยมันหลงรักสาวบางโพสาวบางโพมันโก้จริงๆ ไอ้เหี้ยยิ่งเล่นก็โง่เอาตัวเล่นยากๆมาเล่นอีกโอ้ สวัสดีนี่โง่เอง
Your tower has been destroyed.
หัดรำแล้วนั่นแน่ มีความขิงโอ้ โอเยโอเยไอสัตว์ ไอสัตว์พี่เขาเจนจัดว่ะ มันไม่มีคนฟาร์มอ่ะช่วยด้วยเงินมันก็ไม่มีดิ เร็วเร็วเร็วแล้วเดินช้าชิบหอย แต่เราเย็ด ไอสัตว์ โอ้เย่อู้เรียบร้อยล่างไม่รอด ไอ้สัสชอบความขิงจัด
An enemy has been defeated.
ใจไม่โหดแต่ปากเจ๋วก็เป็นพอ อาจ๊ะ เอิม เอิม
I sense great evil.
เอิม ไม่รู้ว่าหนูไม่รู้หนูโง่สวัสดีนี่เราโง่เอง <laughs> เออเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วภาษาเจ๋งแจ๋ว โอ้ข้างหลังเอาอีกแล้วเขาเอาอีกแล้วเขาเอาอีกแล้ว โว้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  เอาดีเอาดีเอาจริงเอาจริงเอาดีตัวเนี้ยคือแบบไม่ใช่ตัวนี้หรอกกูนี่แหละไอสัตว์ โอ้เรียบร้อยไม่ต้องตัวนี้หรอกเป็นกูเองเอาจริงๆ โบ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 เปล่าอุ้ยเขาเอาดาก็เปล่าจงแจ้งมากเลยนะ ไม่ใช่เอาเพื่อนนี่แหละเอา ไม่ต้องไปช่วยหรอกช่วยก็ตายกูอ่ะหมายถึงกูอ่ะ วิ่งวิ่งทาร่าวิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งลูกวิ่งลูกวิ่งลูกวิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งลูกวิ่งเอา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 มัน เอามัน เอามันโอ้โหโคตรแรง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 
Legendary.
Shut down.
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วโว้โว้ใครฟาร์มวะ
Your tower has been destroyed.
ฝั่งโน้นฟอร์เลนเขาฟาร์มฝั่งนี้
An ally has been defeated.
ช่างหัวมันเถอะนะ <laughs> รถ <laughs> อีสัตว์
Heaven guides my hand.
หัวใจร้อนๆหัวใจรุมๆอุ้ยกระตุกหรือเปล่า อุ้ยหิวหรือเปล่าฮะ ก็คือพอเลย
Heaven guides my hand.
ตัวล่างมันไม่มีใครเอาอยู่จริงๆวะ ไม่มีใครเขาเอาเขาอยู่จริงๆวะ เอาวะ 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 เอาวะเอาวะ
An enemy has been defeated.
เยเช่ เยเช่เอาวะ เอ้ยอย่าไม่เอาไม่พูด
Your tower has been destroyed.
<laughs> ไม่เอาไม่พูดสิเราอะ ไม่พูดสิเราอะ
An ally has been defeated.
<laughs> แดนไปไหนอะจะไปไหนอะ <laughs> กูงงช่วยด้วยกูจะร้องจะ <laughs> ทำไมตัวล่างเขา โหดอีกแล้วไล่ถึงบ้านอีกแล้วไม่เคยมีความแผ่วอะ เฉีย
Your team has destroyed a tower.
สัตว์โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no
An ally has been defeated.
โอ้ no
My hand.
เออหัวเราะน้ำตาพอน้ำตาน้ำตาเล็ดเลยพี่น้อง เอาพอเอาพอเราเอาพอเราเอาพอเราฮะไอสัตว์ ฉันเจ็บทุกการกระทำ <laughs> ไอสัตว์ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออเอาเลย
An ally has been defeated.
เรียบร้อยไอ้เหี้ย3 1 3 3 300 35 38 ขนาดนั้นมึงไม่ตายเอาอะไรมารู้มาไหววะ
An enemy has been defeated.
โอ้ เราเจอใครเราเจอใครเราเจอใครโอ้เราเจอใครเราเจอใครโอ้เราเจอใครเราเจอใครโอ้เราเจอใคร ปั๊ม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 อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิไอสัตว์เอาไอสัตว์เอาไอสัตว์อย่างนี้ก็สวยสิครับอ่ะผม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 อ่ะ
Enemy has been defeated.
โอเค โอเคดัน ดัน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 
I will purge the wicked.
วิ่งวิ่งโอ้ยโอ้ยชอ ชอ ชอชิบหอย ก็มันมาให้เราลุมเองอะคุณฮะคุณ อย่าสิอย่าพูดดิ <laughs> อย่าพูดให้รู้ว่า อย่าพูดให้รู้ว่าเรากากดิวะ
Guides my hand.
<laughs> นายก็รู้นะอุ้ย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 นายก็รู้ว่าเรากากอะเราอย่าไปบอกคนอื่นดิ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยฮะ ฮะทำไมเนี่ยฮะ ไปไหน ไปไหนอย่าทำแวนอย่าทำแวน โอ้โหข้างบนเดี๋ยวนะลูกพี่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนะลูกพี่โอ้โห ความห้าวมีอยู่จริง
Ultimate.
ความห้าวคือมีอยู่จริงอะ มีอยู่จริง จิ๋วจิ๋วอะ
Shut down.
เจ๋งเจ๋วอะ เฮ้ย <laughs> สัตว์ร้อนร้อนเลยอย่างร้อนเลยไอ้เหี้ยเอ้ย โบบ้าโบ
I will purge the wicked.
บ้า เอาอีกเอาอีก เอาอีก อย่ายอมเข้าอย่ายอมเข้าเอาอีก เอ้ยฉันกำลังไป ฉันกำลังไป
Ally has been defeated.
ฉันกำลังไป ฉันกำลังไป
Onslaught.
มา โอ้ใคร
An ally has been defeated.
อีกใครอีกฮะใครอีกใครอีกฉันกำลังไปใครอีกอุ้ยไม่มีวงแหวนแล้วไม่มีเวทแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเลยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้สัตว์ช่วยด้วย
Defeated.
ไอ้สัตว์ไม่มีเฮียเลยช่วยด้วย เขาบอกว่าให้ไปดูตรงนู้นแหละ กูควรไปใช่ไหม โอเค ได้เลย เอ้ามีคนเกิด เร็วๆรีบเดิน กูวิ่งช้าอีกกูวิ่งช้าอีกโบ๊ะโบ๊ะ
An enemy has been defeated.
โบ๊ะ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 ไม่มีขี้บ่าไม่มีขี้อู้ เจ็บโอ้โหแรงด้วยนะไอสัตว์ โอ้แรงด้วยนะไอสัตว์ แรงด้วยนะไอสัตว์
An enemy has been defeated.
ฟอร์ลิงตีโน่มึงเข้ามาในวงกูเลยเหรอมึงนี่มันห้าว
An ally has been defeated.
จิตใจเรามันห้าวหาญฮะ จิตใจเรามันห้าวหาญอู้ไม่ไหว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 
Kill.
ว้าว
Bloodbath.
แบบ เลยไอสัตว์
Down.
แซ่บ แซ่บนัวโอ้ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป
Kill.
เออ
An enemy has been defeated.
โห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  นั่นนายเหรอนายจะตีป้อมเราเหรอฮะโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครเกิดช่วยด้วยโอเคสู้มันลูกโบบะโบบะโอ้โหรถยิงอย่างแรง เชี่ยเอ้ยป้อมจะแตกช่วยด้วย <laughs> ทาร่ากับทาร่าเขาเอาตลอดเลยเขาเอากันตลอดเลยโอ้โห
Hand.
เอาแล้ววิ่งรันตาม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 วิ่ง เอ้ยกำลังไป <laughs> กูไม่ช่วยใครไม่ได้แน่นอนอ่ะเดินช้าขนาดเนี้ย เฮ้ยเอ้ยขอบูแล้วกันนะใครก็ไม่รู้ขอบูแล้วกัน เออใจเย็นดิลูกพี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห มึงอย่าลากมาหากู <laughs> กำลังตีบูอยู่มึงจะบ้าปะเนี่ยเอ้าเราเจอใคร กูวนไปช่วยเขาใช่ไหม ถอยมาเหอะ เลิกหาสักที พอสักที พอสักที
An ally has been defeated.
น้ำตากูจะไหล โอ้ย ไป
Your team has destroyed a tower.
ไป เรียบร้อย
Embrace victory.
ไป ไป เอาเลย อู้ อู้แล้วเราเจอใครนะฮะ อู้เอาวะ เอาวะ เอาวะ
An ally has been defeated.
เอาวะโอ้โห เอาวะ
You have been defeated.
เอาวะ ใจเรามันห้าวอ่ะ ก็พอแล้วปะ
An enemy has been defeated.
ก็พอแล้วปะทุกอย่างอ่ะอุ้ยเอา เอาวะ
An ally has been defeated.
เอาวะเอาวะ เอาวะ แค่ใจเรามันห้าวก็พอแล้วปะ
Enemy ultimate.
ร้อนไอ้สัตว์เอ้ยช่วยด้วย
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นใจเย็นก่อนนะทุกคน กูต้องใจเย็นๆไอ้สัตว์กัดมาแล้วนะ เอาวะ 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 กูเอากูกดไปไหนเนี่ย เอาวะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
Guides my hand.
หัวร้อน นี่น่าสั่น เห็นใครแวบๆอะฮะมึงทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น ร้อ
I sense great evil.
น ร้อน อู้ ไม่เคยแผ่วเลยฮะฮะเราอะฮะ ฮะ มึงก่อนเพื่อนเลยไอ้เหี้ยมึงจะเกิดใช่ไหมกูรู้นะกูรู้นะ
An ally has been defeated.
ชี้จีจีมึงจะไปไหน
An enemy has been defeated.
ไม่โดนไม่ดึงไม่ถึงไม่ทันโอ้ยสัตว์ <laughs> สักอย่างไม่โดนไม่ดึงไม่ถึงไม่ทัน
Shut down.
เอาหายไปกันหมดวะ เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหไม่แผ่วเลยเอาว่ะตีป้อมัน
An ally has been defeated.
เรียบร้อยอู้ อู้อู้อู้
Your team has destroyed a tower.
อ้าวอ้าว ซาร่า
You have been defeated.
เหี้ยยาแก้ปวดเลย โอ้ซาร่า
An ally has been defeated.
ถ้ากูมัน เราเกิดมาเพื่อเหตุนี้อยู่แล้วแบบโง่ๆเราเกิด
An enemy has been defeated.
มาเพื่อตายอยู่แล้ว ประโยชน์ของเรามีแค่นี้ เออ เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรมากมายวะ <laughs> ประโยชน์ของเราคือตาย
Enemy ultimate.
เชี่ยใครก็รู้ ทุกคนรู้
Ace.
เอาว่าจะเกิดทันหรือเปล่าทันโอ้กระจอกเหมือนกูอ่ะ <laughs> อ้าวหัวร้อนเหี้ยอากาศยิ่งร้อน หัวยิ่งร้อน ไอ้สัตว์เลือดของแท้ เลือดกล้าร้อนสัตว์ <laughs> มา โหล่า โหล่าโบ๊ะโบ๊ะแด่มึงโดนโบ๊ะมึงโดนโบ๊ะแล้ว มึงจะไปไหนมึงมา
Enemy onslaught.
มึงมาตีมันก่อน ไอ้เฮียบ้านมึงจะแตกแล้วป้อมมึงจะแตกแล้วมึงจะไปตีมันทำไม โอ้ย กุมใจจริงๆ โอ้ฟอร์เรนลูก มึงจะไปไหนฮะ โอ้ยปาม สัตว์เอ้ยความวิ่งช้านี้ ไอ้สัตว์มึงคนแรกเลย มึงคนแรกเลยที่ต้องไป ไปจริงๆด้วย ไอ้สัตว์ไปไกลกูเพื่อนด้วย ช่วยด้วย ไอ้สัตว์ เอาสิ เอาสิ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า จะเอาหรือเปล่า
I sense great evil.
ได้นะ ฟอร์เรนนะ มึงอะ ได้นะ ฟอร์เรนนะ มึงอะ
An ally has been defeated.
ไอ้สัตว์ อู้ทำไมกระตุก กระตุกหรือเปล่า เราหรือเปล่าที่กระตุก เราหรือเปล่าที่กระตุก เรากระตุกหรือเปล่า ฮะ เรากระตุกหรือเปล่า อู้
Bloodbath. You have been defeated.
อ โห ยไอ้สัตว์ เออ ทับมัน เอามัน
Shut down.
เลิศ จริงเจ๋วจริงเจ๋วจริงเจ๋วไอ้สัตว์ ควรต้องออกของอะไรหรือเปล่า อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรสักอย่าง ไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้อะไรเลยอะกูไม่เล่นพร้อมความโง่อ่ะ สวัสดีเด็กหญิงโง่อ่ะ สวัสดีนี่เราโง่เอง ใช่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย คืออะไร ก็คือของไอ้ที่มันยิงปืนปะ นั้นปะหรือปะ โอ้ ลอ พร้อม สวัสดีนี่เราโง่เอง เด็กหญิงโง่ไงล่ะ เด็กหญิงโง่ของพวกนายยังไงล่ะ <laughs> ควรจะทำ อะไรควรจะทำยังไงควรจะทำอะไรต่อ
I will purge the wicked.
แต่ว่าสวัสดีนี่เราโง่เอง <laughs> มันมีทำอะไร เกาะเหรอ โอ้โห ไปเลยไอ้สัตว์ โอ้โห เขาไปล้วงวะ อย่างโหด ปั๊ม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 เรียบร้อ
An ally has been defeated.
ย
Embrace victory.
มันเลิศไอ้สัตว์ <laughs> มันแซ่บอีหลี โอ้โห ว้าว โอ้เย่ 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 กูรู้นะ ฉันเปล่านะ เข้ามาเอง ฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง เข้ามาเอง อู้กูตายนะเนี่ย โอ้ <laughs> ไอสัตว์มีเกาะ มีเกาะเกิด
You have been defeated.
โอ้โห เรียบร้อย ใช่เองฉันแหละ ใช่ฉันเองแหละ เอาเลยไอสัตว์ ใช่ฉันแล้ว ใช่ฉันเอง
Destroyed.
<laughs> ใช่แล้วฉันเองแหละ นะ เย้เย้ เย้เค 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 เย้ ของดี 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 ได้ของดีอีกแล้ว สัตว์ มาดูความหายนะ แต่หัววันเลย แต่หัววันเลยไอ้เหี้ย เลิศ ขอบคุณ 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 แล้วเจอกันใหม่นะคะ